วินเซนต์ ตั้งกันไงวะ ซิก ซิกลี่ซิกลี่เอก อาหารใครอาหารป่วย นั่นเนี่ย แข็งแรง รักษาอาหารก็มา โอ้โห รับปิดฟูลี่ ต้องสู้ด้วยนะ <laughs> รักษาห่านก็มา มันจะโจมตีเราอ่ะเรามีอยู่สามแต้ม เออ บวนไปก่อนหนึ่งอันแล้วก็ โจมตีอีกหนึ่ง ปึ๊บ แล้วก็ชาร์จไฟ เสริมพลัง แล้วก็โจมตีสอง point นี่ แล้วก็ตาห่านไป ห่านตีเราแล้วเออ สามแต้มจะชนะอยู่แล้วก็ เอาไปเลยสองอัน นี่แน่วิ่งเหลือเก้าเก้าอีกเหรอ เหลือเก้าเก้าก็โจมตีอีกหนึ่ง นี่แน่เรียบร้อย หายแล้วนะ เจ้าห่าน <laughs> รักษาห่านป่วย <laughs> Goose Caregiver เออ จบนี่เพื่อนดีใจใหญ่แล้วเนี่ย กราฟกราฟกราฟ <laughs>